สวัสดีทุกคนที่ติดตามช่องมาพาวซิงชาแนลนะครับก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับก๊อฟนะครับก็คือเมื่อวานนี้ที่เมื่อวานนี้มีเสียอันซูเปอร์ซิงเกิดอุบัติเหตุน,นะครับรถล,ล้มแล้วทีนี้ผมลงคลิปไปก็มีน้องบอกว่าพี่ช่วยไปสัมภาษณ์พี่อันได้ไหมว่าพี่อันเจ็บตรงไหนเป็นอะไรบ้างแบบน้องเขาเป็นห่วงครับก็คือ EP นี้ผมก็จะทำเป็น EP ต่อจากเมื่อวานนะครับแบบ คือจะไปถามสียอันว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรยังไงแล้วผมก็จะถือไปเยี่ยมไปในตัวเลยครับผมก็ขอไปเตรียมตัวก่อนนะครับเตรียมตัวเอาของมาแล้วก็ ผมก็พร้อมที่จะไปแล้วครับวันนี้ผมก็จะขี่เจ้าที่สิบร้อยห้าสิบกระโดมใบครับขี่เจ้าที่สิบกระโดมผมไปเตรียม่องเมื่อกี้ผมก็ได้ไปซื้อนมนะครับผมก็่ที่นมไปฝากอย่าอันเรื่องครับก็ไปดูกันเลยครับ I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of her, is plastic. To her toes, yeah, they say that she's a Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe until I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands on education. ก็มาถึงบ้านเสียอันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะไปดูกันต่อนะครับว่าเสียอันอยู่หรือเปล่าเสียอันทําอะไรอยู่นะครับเราก็จะไปดูกันนะครับไปกันเลยครับสวัสดีครับเราก็เจอเสียอันซุปเปอร์ซิงเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็รู้สึกว่าจะเป็นเจ็บเจ็บปวดปวดยังไงก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ใกล้หัวใจครับ ก็มีน้องๆฝากมาถามว่าพี่อันเป็นยังไงบ้างเจ็บตรงไหนมีแผลตรงไหนบ้างนะครับผมก็มาสัมผัสอ๋อนี่ไงครับแผลตงนี้ตรงเดียวตรงนี้ตรงเดียวนะครับใช่ก็เมื่อคืนนี่เป็นยังไงครับความรู้สึกนอนได้ไหมครับเจ็บไหมซัดแอลกอฮอล์ไปประมาณขวดหนึ่งขวดสบายเราสบายวิตกี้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 รู้สึกน่าจะสว่งเลยนะครับแล้วคือ เสียนคิดว่าจะเอายังไงต่อกับรถคันนี้ครับน้องจันชัยเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยผมว่ารอดูธานาคารปกติแล้วลน,น่าจะเปลี่ยนชุดสีใหม่น่าจะเปลี่ยนชุดสีใหม่จะเอาเป็นสีอะไรเอ่ยน้ำเงินเทาเหมือนเดิมส,สีน้ำเงินเทานะครับสสน่าจะลุ่งเหมือนเดิมนะครับน้ำเงินเทาเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็คือจะเปลี่ยนมาโอ้ยอันนี้ก็แตกเลยแตกหมดเลยน้ำเงินเทานะครับก็รอเปลี่ยนใหม่ทําใหม่ับใหม่หมดเลยครับ รคันแรกของช่องก็ต้องทำให้มันดีๆเลยอ๋อรถคันแรกของช่องก็เมื่อวานนะครับก็ยังถ่ายคลิปดีๆนะครับผมก็ทาคลิปเป็นคลิปสุดท้ายที่รถสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ <c oughs> และก็คือไม่ค่อยสมบูรณ์แบบนะตอนนี้และตอนนี้ไม่สมบูรณ์แล้วไม่ใช่ไม่สมบูรณ์แบบ <c oughs> ไม่สมบูรณ์นะ <c oughs> ก็ต้องอยู่สภาพนี้ไปอีกนานนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงกักตัวเขาห้ามออกไปไหนนะครับจะไปซ่อมก็ลําบากครับ <c oughs> <c oughs> เสียอันก็ต้องดูแลตัวเองนะครับเพราะว่า <c oughs> ช่วงนี้ก็รู้สึกดวงจะไม่ค่อยเฮงเท่าไหร่นะครับเกี่ยวกับรถเนี่ยเอ้ยใจหัวใจนี่คือลองลองลองเลยใช่ไหมครับมาต่อกันเลยนะครับก็คือเมื่อกี้เราถามว่าเสียอันเป็นยังไงบ้างก็แบบผมก็เป็นห่วงเพื่อนนะครับเพราะว่าผมก็รู้จักเสียอันมาก็เป็นเวลานานเลยนะครับก็หลายปีหลายปีก็หลายปีอยู่ครับแต่ผมก็ไม่ได้มา คุกกี้กับแกเพราะแกไม่ค่อยอยู่บ้านนะครับแกเป็นคนไม่ติดบ้านไม่ติดบ้านนะบ้านเล็กบ้านน้อยอยู่โอ้มีบ้านเล็กบ้านน้อยนะฮะไม่ค่อยอยู่ก็ฝากถึงเจ๊ปิ่นมาดูคลิปนี้ด้วยนะครับว่าเสียนมีบ้านเล็กบ้านน้อยด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่าบ้านเล็กบ้านน้อยอยู่บ้านไหนบ้างนะครับผมก็ไม่รู้นะครับก็ช่วงนี้ก็ก็ต้องดูแลตัวเองนี้ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวทำแบบนี้เดี๋ยวหรืออะไรก่อนนะหรือหรือดูว่าอะไรมันพังบ้างแล้วก็ ก็เขียนบินไว้แล้วก็ถ้าเสร็จปุ๊บเพอร์ฟิวเสร็จปุ๊บ,บแล้วก็ค่อยออกไปซื้อซื้อมาใส่เลยนะเดี๋ยวพวกนี่แหละมันมันจะซื้ออะไรมากชุดชุดสีเนี่ยเดี๋ยวชุดสีดําตัวนี้คือที่ผมเบิกไว้เป็นของแท้ผมจะพ่นสีเป็นสีเทาสีเทานะผมสีเทาเหมือนกันนะสีเทาแล้วก็ผมจะซื้อชุดสีน้ําเงินมาน้ำเงินก็คือน้ำเงินทั้งคันเลยอ๋อใช่มทั้ง<ต>คันครับนะผมเพราะว่าสีในเล่มผมมันเป็นสีน้ําเงินเทาไอน้ำเงินเทาผมเลยว่า เออเดเปลี่ยนสีเดิมก็ได้เพราะว่ามันค่อยไม่ได้แจ้งเปลี่ยนสีครับนะค,ครับผมก็อันนี้ว่าดีอยู่แล้วเมื่อวานก็ถือว่าเท่น,นะสังเกตดูตรงหวัวเทียนเนี่ยเห็นไหมไอ,อ,อ้ไอ้หักแล้วนี่มาเข้ามาใกล้ๆเนี่ยเห็นไหมหัวเทียนนะครับเกี่ยวหัวเทียนหรือเปล่าคไม่ใกล้ <ๆ S 1> มันนั้นไม่เห็นนะครับงอเลยนะครับนี่เดี๋ยวต้องแบบขันเปลี่ยนใหม่ครับพวกพอข้อพวกอะไรก็ต้องเปลี่ยนใหม่หมดครับผมดีนะโอเคก็ถือว่า หรือว่ารอดอยู่รอดอยู่ใช่ไหมรอดอยู่ก็วันที่ทําใหม่หรือวันที่เปลี่ยนอะไรถ้าเสียอันที่อ,อะไรมาผมก็จะมาช่วยเสียอันเปลี่ยนนะครับเพราะว่า<อ>บ้านผมก็ไม่ได้ไม่ได้ถือว่าไกลก็อยู่ในคลิปนี้แหละครับก็ดูก็ไม่ได้ถือว่าไกลนะครับแต,แต่ก็ไม่ใกล้ครับเดี๋ยวไเ,เดี๋ยวค่อยมาอีกทีก็ได้เพราะว่าตอนนี้ก็คือเดี๋ยวภาพไว้ก่อน เดี๋ยวมีสซอร์พส์ซ์ไพรามีรถคันใหม่เผื่อเจเขาใจดีซื้อให้เผื่อเจใจดีฝากเจปินอีกรอบนะครับมาดูคลิปนี้แล้วเซอร์ไพรส์เสียอันด้วยนะครับผมก็ย้ำว่าตอซื้อรถใหม่ตอนนี้ขี่ได้โมโซมขี่ได้นะตอนนี้คันนี้ขี่ได้ครับยี่้าขี่ได้แล้วก็ของเจปินคันนี้ก็คันนี้ขี่ได้ครับเดี๋ยวผมจะรีวิวคันเขียวให้ดูก็มีอะไรรถเดิมอ่ คันนี้ก็เดี๋ยวอันนี้ส่งไปลงไปใต้นะครับันนี้คันนี้ก็ต้องส่งไปให้ช่างช่างโตยนะครับดูให้ใหม่นะครับก็ก่อนจะจบคลิปนะครับคลิปนี้ผมก็มีของให้เสียอันนะครับเป็นของที่มีมูลค่าไม่มากเ่ก็อยากให้เพื่อนเออได้นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรครับผมซื้อมาแล้วครับเสียครับก็ต้องเอาแลครับเดี๋ยวผมไปเอาของนั้นก่อนนะครับ ก็นี่ครับของที่จะให้มีมูลค่าไม่มากแต่คุณค่าทางจิตใจมีนะครับไอ้นองไม่ได้ชอบชอบนจกเต่าโอ้โหนอกจากเต่าสงสัยต้องไปกับผมแล้วจังหวะนี้โอ้โหคุณนุ่าครับผมก็เราก็เป็นเพื่อนกันมาผมก็เป็นห่วงครับเมื่อวานผมเห็นผมยืนสตันไปเลยครับพี่โอ้โหทำอะไรไม่ถูกเลยครับวันหน้าเขไปเไปเที่ยวกันครับวันหน้าก็จะมีโอกาสได้ไปเที่ยวกันนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็ขอจบการสัมภาษณ์เสียนเพียงเท่านี้นะครับก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับก็นี่นะครับจะค่อยมาใหม่ว่าเดี๋ยวจัดทรงใหม่ว่าน่าจะทำอีกหลายคลิปอยู่บหางเดี๋ยวคันนี้เอาไว้ก่อนพักก่อน,นครับพักก่อนช่วงนี้เพราะว่าผมไปซื้ออะไรผมไปเอารับจากอุดรมาซื้อจากอุดรมันตอนนี้ไปก็ยากลําบากนิดนึงครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด s u b สไคร b ์ช่องมะพร้าวซิง a n n e l ไว้ด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็ผมก็จะมีคลิปมาลงให้เพื่อนๆดูทุกวันนะครับวันละหนึ่งคลิป2คลิปก็แล้วแต่อินเทอร์เน็ตบ้านผมจะอำนวยนะครับก็ขอขอบคุณผู้ติดตามตอนนี้ก็50าสคนแล้วนะครับ50สคนก็ขอบคุณมากนะครับจากผมเป็นเด็กคนหนึ่งที่ผู้ติดตามไม่ถึงสิบคนก็วันนี้ก็ถึงห้าคนผมก็ดีใจแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ